ด่าผู้อื่นซึ่งหน้ามีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแม่นะฮะหลายคนนะฮะปากดีปากแซบเนี่ยไม่ว่าจะต่อหน้าลับหลังหรือทางโซเชียลมีเดียนะฮะระวังเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าทุกคำพูดเนี่ยนะครับผมมักจะบอกเสมอนะทุกคำพูดที่มันไม่ดีเนี่ยนะครับมันมีราคานะครับที่จะต้องจ่ายนะครับจ่ายน้อยจ่ายมากเนี่ยขึ้นอยู่กับคำนะที่พูดออกไปหรือพิมพ์ออกไปนะครับไอ้ไอ้คำว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยนะกับดูหมิ่นโดยการโฆษณาเนี่ยพิมพ์ลงในโซเชียลเนี่ยโทษมันเหมือนกันนะครับไปดูในส่วนของประมวลกฎหมายอาญาในมาตราสามร้อยเก้าสิบสามนะครับเขียนเอาไว้ว่าผู้ใดเนี่ยนะครับดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณานะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะอันเนี้ยจะคนละบทบัญญัติมาตรากับเรื่องของหมิ่นประมาทนะ ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายง่ายๆนะว่ามันต่างกันอย่างไรนะ บางทีมันก็แยกยากเหมือนกันนะอาศัยการที่อ่าน ฎีกานะครับแล้วก็ข้อกฎหมายรวมถึงประสบการณ์การทำงานมาเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะพออธิบายได้คร่าวๆนะว่าแบบไหนที่เป็นเรื่องหมิ่นประมาทแบบไหนที่เป็นเรื่องใส่เป็นเรื่องดูหมิ่นนะครับดูหมิ่นเนี่ยก็เช่นพวกคำด่านะครับไออีต่างๆนะ ดอกธงนะ <laughs> ดอกไม้นะอะไรนะรวมถึงด่าควายด่า อะไรต่างๆนะ ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นการใส่ความนะฮะอ่ายังไม่ถึงขั้นว่าเป็นการใส่ความนะใส่ความเนี่ยมันเป็นขั้นกว่านะเช่นไปใส่ความว่าเขาเป็นชู้เมียน้อยขายตัวนะหรือว่าเป็นคนเลวอะไรประมาณนี้นะเป็นมาเฟียนะฮะอะไรประมาณนี้นะข้อความลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะเป็นข้อความใส่ความก็จะไปผิดเรื่องหมิ่นประมาทนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้านะ ซึ่ง ต้องเป็นองค์ประกอบก็คือมีการดูหมิ่นนะมีคำด่าก่อนใช่ไหมครับต่อหน้าก็คืออยู่กันต่อหน้านี่แหละครับนะรวมถึงโดยการด้วยการโฆษณาเนี่ยเช่นพิมพ์ลงไปในโซเชียลนะครับด่าเขาในโซเชียลเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยถึงจะผิดนะ อ่าถึงจะผิดนะแต่มีกรณีที่เคย ลงไปแล้วเหมือนกันนะครับที่ศาลฎีกาเคยพิพากษาเอาไว้นะฮะว่าโทรด่าเนี่ยนะครับ ไม่ผิด ดูหมิ่นนะไม่ผิดดูหมิ่นซึ่งหน้านะอ่าคือคือดูหมิ่นน่ะมันดูหมิ่นแหละคำมันดูหมิ่นแต่มันไม่เข้าข่ายซึ่งหน้าครับอ่าโฆษณาไหมก็ไม่โฆษณาครับเห็นไหมนะครับซึ่งศาลมองว่า มันเอาไว้ปกป้องคนที่อยู่กันต่อหน้ารวมถึงการด่าในที่สาธารณะหรือด่าในโซเชียลมีเดีย